เริ่มปฏิบัติการครับช่วงบ่าย วันนี้เราอยู่กับยักษ์ใหญ่ครับ ยักษ์ใหญ่2ตัวครับ120แรงม้าแล้วก็100ไม่รู้ว่า100เท่าไหร่นะครับรุ่นนี้น่าจะ110 7810 7810รหัสนี้ ส่วนตัวเพิ่งเคยเห็นนะครับ ยังไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นรุ่นไหนรู้แต่ว่า2คันนี้ ตู้แอร์ทั้งนั้นครับ20ไร่สบายๆวันนี้เราพา น้อง พาชายกลางมาต้องเรียกว่าชายกลางนี่แหละ สุดหล่อแล้วครับชายกลาง SK140 พามาเล่นป่าเล่นทุ่งครับ งานหรือกอไผ่ครับ มาดูกัน อ้าวคันนู้นไปไหนนึกว่าจะอยู่พระเอกของงาน อ๋อออกไปซ่อมรถครับคัดท้ายพัง เห็นกันไหมเอ่ยท่านผู้ชม แรงเกินครับคัดท้ายหลุดเลย เดี๋ยวเราไปดูตัว120แล้วกันครับ โอ้สุดยอดครับดันดินมาเต็มอุ้มเลยเมื่อกี้ ไม่มียกไม่มีผ่อนครับเสียงไม่มี กำลังดีไม่มีแผ่วอ่ะต้องเรียกได้ว่างั้นเลย สมคำล่ำลือครับ New Holland TM 120ครับ รหัส TM หรือไอตัวหน้าโค้งนั่นเอง เขาต้องเรียกว่าอะไรไม่ใช่หน้าแตงโมเนาะ กระโปรงหน้ามันจะเป็นทรงโค้งครับรหัส TM ผมก็ไม่แม่นเท่าไหร่ต้องเรื่อง New Holland ดูครับท่านผู้ชม ดันมาเต็มอุ้ม แรงจัดครับ น้ำหนักตัวผมว่า5ตันไม่ขาดครับ ต้องมี5ตัน เพราะว่าไม่มีเวทครับเวทไม่ต้องครับรุ่นนี้เติมน้ำใส่ในล้อเลย ถามพี่เจ้าของรถ แต่ว่าใส่น้ำเข้าไปเลย 70% เป็นน้ำอีก 30% เป็นลม กำลังนี้ไม่มีแผ่วครับ ไม่มีกระโดดไม่มีขย้อน โอ้สุดยอด ใบมีดหน้าม้วนดินดีมาก โอ้ถ้ารถมันแรงอย่างนี้ ถ้ารถกำลังมันถึงอย่างนี้ขับได้ทั้งวันก็ไม่มีเหนื่อยครับโชเฟอร์ไม่เหนื่อยเพราะว่ามันสั่งได้ดั่งใจ ดันเป็นม้วนดันเป็นม้วน ถ้าแบบนี้สบาย จานไถด้านหลังเผื่อท่านผู้ชมสงสัยนะครับผมถามมาให้ละ มันคือจานไถแบบสับกบครับ สับก็คือไอตัวใบที่เป็นกงจักรที่อยู่ตามแนว ตรงของรถนะครับ ตามแนวตรงของรถที่เป็นใบกงจักรนั่นคือใบสับครับใบสับหญ้าสับใบไม้สับใบอ้อย ส่วนจานไถที่เป็นวงกลมนั้น เป็นผานกบครับ ใบสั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 บไปสับให้มันเป็นเส้นตรง เพื่อให้มันฉีกแบ่งมาเป็นแผ่น แล้วใบกบเขาจะทำหน้าที่ไถกบตามครับ สุดยอดนวัตกรรมนี้ เข้าท่าแถวบ้านผมยังไม่มีนะตัวนี้เพิ่งเห็นอยู่กับคันนี้คันแรก หรืออาจจะเป็นเพราะ แถวบ้านผมคนทำอ้อยกันเขาไม่ค่อยเยอะ มีไม่กี่เจ้าแต่เจ้าที่ใช้ตัวผานสับกบนี้เพิ่งมีเจ้านี้แหละเพิ่งเห็นพี่ เจ้านี้เขาใช้ เขาท่าดีครับ ลดเวลาในการดำเนินการแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของงานครับ คุณภาพงานที่ออกมามันก็เร็วขึ้น ไม่ต้องมาเผาใบเผาอะไรให้เป็นปัญหา เพราะช่วงนี้ มันมีกฎหมายควบคุมครับเรื่องมลพิษ มาเผาไร่เผาสวนเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว เลยต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาทุ่นแรงครับ คันเร่งนี่ไม่ต้องกดเลยครับ กำลังดีจริงๆอย่างว่าเนาะ AT90 มันก็แค่4สูบ แต่ตัวนี้มัน120แรงมัน6สูบ กำลังรอบต้นรอบปลายนี่สบายส่วนมากรถไถก็ไม่ใช้หรอกรอบสูงครับเน้นกำลัง torque ในรอบต้น เน้นแรงบิดในรอบต่ำๆแรงม้านี่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ค่อยซีเรียสกันนะรถไถเนี่ยเขาไม่ได้ถามหรอก เพราะไงแรงม้าเราไม่ได้ใช้รอบสูงสุดอยู่แล้ว เขาเน้นแรงบิด เน้นแรง torque ในรอบต่ำๆเนี่ย พอรถไถไม่ต้องเน้นความเร็วอยู่แล้ว ยิ่งไปช้างานยิ่งเนียนงานยิ่งละเอียด เน้นแรงบิดในรอบต่ำๆไว้ครับ ถึงแรงม้าจะสูง มันก็ไม่จำเป็นต้องไปเร็วครับ โอ้นี่ดูของแท้ครับ แรงม้าไม่เยอะแรงม้าแค่100ต้นๆครับ แรงม้าพอกับรถไถ แต่กำลังนี่คนละเรื่อง <laughs> แต่อย่างว่าครับคนละหน้างานคนละหน้าที่ทำงานแตกต่างกันไปครับ ไปแล้ว ยักษ์ใหญ่เราเริ่มลงร่องแล้วครับ หลังจากล้มต้นไม้ออกให้แกแล้ว แกคงบ่นในใจแหละ โอ้ไม่ก็ <laughs> เองก็ไม่มาล้มพี่ตั้งแต่แรกเนาะ จะได้ไม่ต้องเกะกะ ไปแล้วครับ วางใบมีดลงได้ ไถกันยาวๆ นู่นครับ สุดลูกหูลูกตา ความยาวเนื้อที่น่าจะ500 400 เมตร 500 เมตรได้ครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำ เมื่อเช้ารื้อไป3 ชั่วโมง กอไผ่โอ้ อย่างใหญ่ครับ ไปแล้วครับ ยักษ์ใหญ่เรา เหลือแต่พี่ยักษ์เขียว อ้าว จัดการมัน จัดการมันเอา ไหวเปล่า ไหวเปล่า โอ้ เหนียวแน่น อย่าหักกลาง เปิดดินก่อนดิ หักมันจะออกยากนะ มาแล้วครับ วนกลับมาแล้ว หลังจากเมื่อกี้ไถลงไปด้านล่างมาดูต่อครับ ผมเดินตามไปไม่ไหว ไกลเกิน เรียกได้ว่าไถกันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวยาวขนาดนี้ 400 กว่าเมตร เอาง่ายๆครับ วิ่งแดกประมาณไหนประมาณนั้นเลย อันนี้แดกรถไถ 400 กว่าเมตร 402 เมตรเนี่ย quarter mile พอดี 1/4 นี่ครับการทำงานของผานสับกบเรา จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ใบหนึ่งกรีดร่องใบหนึ่ง ม้วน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  ก็เหมือนไถผานสามแหละ แต่มันดีกว่าผานสามหน่อย คือมันไม่ต้านครับ เวลาเจอหญ้าเจอเฟือง เวลาพวกเจอไอ้ฟางข้าวเจอเนี่ย ไถกบในนาเนี่ยสบายเลยนะเนี่ย ถ้าแบบเนี้ย ไม่ต้องพัง ไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมาพะวงว่ามือเจอ ตอฟางเจอนี่เราจะไถได้ไหมแบบนี้เข้าท่าคนออกแบบ แก้ปัญหาได้ดีมาก แบบนี้ไม่ต้องเผาเลยครับฟาง ไม่ต้องเผาฟางข้าว ไม่ต้องมีปัญหา ไม่ต้อง วุ่นวาย ไถอย่างเดียว เสียดายจัง อีกคันไม่อยู่ พระเอกใหญ่ของเรา ไปเชื่อมคัดท้ายอยู่ เดี๋ยวถ้ากลับมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมอีกรอบ ถ้าผมไม่กลับก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะไปเชื่อมนานไหม เพราะร้านอยู่ค่อนข้างไกลครับ แต่ผมว่าวิ่งแป๊บเดียวอะรถพวกเนี้ย ผมว่า40-50ได้อะ ขึ้นถนน ขึ้นทางดำว่าวิ่ง 40-50 ไม่ขาด เร็วพอๆกับรถยนต์ได้เลยเนี่ย เพราะดูขนาดล้อแล้ว โอ้ กำลังไม่มีตกเลยครับคันเร่งแทบไม่ต้องเหยียบเลย รอบผมว่าใช้อยู่ไม่เกิน1,200 1,500นี่รอบเครื่อง ไปแบบนิ่มๆครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มาทานมาทาน ทีมงานส.พูนเจริญครับ หรือในนามเขตนี้เขารู้จักทีมงานเสียแจ้ อ้าวติดต้นไม้ซะแล้วไปไม่พ้นครับ มันเข้าร่องใหม่ เข้าร่องใหม่ซะงั้น ดูกันชัดๆครับ โอ้ฝุ่น ไถไม่ลงครับขีดซ้ำอีกรอบ โอ้ แน่นอนจริงดินแน่นๆครับดินใต้ต้นไม้ดินโพน โอ้ ไม่มีต้านไม่มีโหลด แรงเร้าใจจริงๆ New Holland TW TM ไม่ใช่ TW TM 120สุดยอดจริงๆครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็ว่าป๊าด โหดโพ่ <laughs> เครื่องนี้ไม่ต้องเร่งเลยครับถ้าเป็น AT เป็น Ford เพลาเดียวเนี่ยโอ้ เสียงนี่เร้าใจครับ ไม่เหยียบไม่ได้ไม่เหยียบไม่วิ่ง รุ่นนี้เล่นเรียกได้ว่าคันเร่งนี่ ไม่ต้องแตะเลย อย่างกระเดินเบาไปนะครับเสียง ไป เรื่อยๆเฉยๆ